ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมน่ารักคนนี้กันด้วยนะฮะมีผมแอดมินโอซามะคนเดิมพี่วันนี้มีตัวใหม่เข้ามาพี่ชายD&J พี่เราจะมาดูกันนะพี่ว่ารสชาติเป็นยังไงพี่ชายเต็ม10ให้เท่าไหร่พี่เรามาดูกันเลยพี่ มาพี่ชายตัวนี้นะมาในซองแข็งพี่มี20ตัวนะพี่ชาย ใบยาแน่นๆเลยพี่ตัวนี้แล้วตัวนี้มี2รสนะพี่นะมีสตรอเบอรี่กับมิ้นท์พี่ เดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูเลยว่าเป็นยังไงพี่ชายรสชาติจะเป็นยังไงแต่ผมดูทรงน่าจะเย็นสะใจแน่เลยพี่จากที่มีมิ้นท์นะแล้วจะหอมสตรอเบอรี่แน่ๆเลยพี่มาดูกันเลยพี่มันจะเป็นยังไงพี่ชายลุยพี่ มาพี่ชายตัวนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรฟินเลยพี่เย็นสะใจเลยพี่ตัวนี้แล้วมีกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยนะหอมๆเลยพี่ตัวนี้ถ้าใครชอบแบบเย็นๆสะใจนะพี่นะผมว่าตัวนี้ใช้ได้เลยพี่ชายแล้วราคาดีด้วยนะพี่ ถ้าใครชอบผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะพี่นะลุยพี่ มาพี่ชายก็จบแล้วพี่นะสำหรับคลิปนี้พี่ตัวนี้ผมโดยรวมผมว่าโอเคเลยพี่ชายกลิ่นหอมชัดเจนเลยพี่แล้วก็ตัวนี้เย็นๆสะใจเลยพี่ชายตัวนี้ผมให้9เต็ม10เลยนะพี่สำหรับคะแนนของตัวยาสูบมันนะ แต่ถ้าคือกล่องแล้วมีนะผมให้10เต็ม10เลยพี่ตัวนี้ผมว่าออกแบบมาได้ดีมากพี่ชายแล้วก็ค่อนข้างดีกว่าตัวอื่นเลยคือดึงออกมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่แล้วก็จะมีตัวล่างหล่นลงมาให้พี่โดยรวมผมว่าโอเคเลยพี่ก็จบนะพี่นะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชายฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยพี่ใครอยากให้รีวิวตัวไหนพี่ชายคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะดูให้พี่ลุยพี่ชาย